คืองี้ เดี๋ยวครูลองทำรูปแบบของสัดส่วนของบทนี้นะอ่ะ ถ้าจะทำแบบรูปแบบสัดส่วนอ่ะครูก็จะถามเราก่อนว่าพออ่านโจทย์แล้วมันจะมีปริมาณที่เกี่ยวข้องกับในโจทย์เนี่ยมีมีปริมาณอะไรบ้างเนาะ ร้านกาแฟโกกุยขายเครื่องดื่มได้สองร้อยแปดสิบแก้ว โดยเป็นกาแฟชนิดต่างๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าร้านโกกุยขายเครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟได้กี่แก้ว อ่านเสร็จปุ๊บ มีปริมาณที่เกี่ยวข้องในโจทย์อะไรบ้าง ร้านกาแฟโกกุยไม่ใช่ ไม่ใช่ปริมาณที่จะเอามาคำนวณ อันนี้สถานที่ ขายเครื่องดื่มได้เพราะเพราะมีตัวเลขอยู่เนาะอ่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือไอ้ตัวเครื่องดื่มนี่แหละอ้าวค้างไว้ก่อน ปุ๊บ มีปริมาณอะไรอีก กาแฟชนิดต่างๆอ่านี่ หมดหรือยัง หมดแล้ว ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด อีกหนึ่งอย่างลองลองดูที่ หาไม่เจอ อีกอันหนึ่งคือ เครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟ เออนี่ก็ก็มีอยู่สามอย่าง นะ ถ้าเอาแบบรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับทั้งสามอย่างเนี่ยเออให้เราดูดีๆก่อนนะ ไอ้ขายเครื่องดื่มได้สองร้อยแปดสิบแก้วเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือเครื่องดื่มทางร้านเลยเขาเรียกว่าเครื่องดื่ม เครื่องดื่มทั้งหมด แล้วก็ขอบอกมันเป็นกาแฟที่ต่างหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถามหาเครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟ ถ้าสมมติใช้รูปแบบของอัตราส่วนนะครูก็จะเขียนงี้ เครื่องดื่ม ทั้งหมด ต่อ กาแฟ ต่อ ไม่ใช่กาแฟ มันทำได้หลายแบบนะแต่ครูชอบอ่ะมันมีปริมาณอะไรเนี่ยก็คือเขียนให้มันหมดเลย แล้วบรรทัดเนี่ยมันคือบรรทัดชื่อ ชื่อปริมาณทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในโจทย์นี้บรรทัดที่สองเนี่ยถ้าเขาบอกมาเป็นอัตราส่วนบรรทัดนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนแต่พอมันเป็นโจทย์เอ่อเกี่ยวข้องกับร้อยละเปอร์เซ็นต์บรรทัดนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วบรรทัดสุดท้ายจะเป็น ปริมาณจริงๆก็คือจำนวนแก้ว รูปแบบจะเป็นแบบนี้ อ่ะทีนี้มาดูนะ คำว่าก็เป็นกาแฟหกสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์มันก็คือ หกสิบส่วนร้อย มันจะเป็นกาแฟเนี่ยหกสิบ จากทั้งหมดหนึ่งร้อย นี่ไงฉะนั้น จากตรงเลขของเนี้ยหกสิบตรงเนี้ยมันคือกาแฟหกสิบจากทั้งหมดหนึ่งร้อย ฉะนั้นถ้าเป็นกาแฟหกสิบไม่ใช่กาแฟเท่าไหร่ล่ะโอ้โหสบายเลยถูกปะคือทั้งหมดมันร้อยไง เป็นกาแฟหกสิบไม่ใช่กาแฟก็ต้องเป็นสี่สิบไอ้ตรงนี้เราคิดเอาเอง มาอย่างนี้ อ่าบรรทัดบรรทัดที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์จบแล้ว ทีนี้มาดูปริมาณที่เป็นของจริงๆก็คือจำนวนแก้ว จำนวนแก้วก็คือสองร้อยแปดสิบแก้วนี่คือเครื่องดื่มทั้งหมดก็คือ แล้วก็ถามหาที่ไม่ใช่กาแฟก็คือตรงนี้ ถ้าจะเขียนเป็นอัตราส่วน เราก็จะใช้หนึ่งร้อยต่อสี่สิบ สองร้อยแปดสิบต่อ x แล้วก็สร้างมันเป็นสัดส่วนได้แล้ว หนึ่งร้อยส่วนด้วยสี่สิบร้อยต่อสี่สิบคือร้อยส่วนสี่สิบแล้วก็สองร้อยแปดสิบต่อ x ก็คือสองร้อยแปดสิบส่วนด้วย x x อยู่ข้างล่างไม่เหมาะ ไขว้ให้มันอยู่ข้างบนนะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยคูณกับ x เท่ากับสองร้อยแปดสิบ คูณกับสี่สิบ แล้วก็ย้ายหนึ่งร้อยลงไปหาร ยังไม่ได้คิดเลขเลยเนี่ยนี่คือย้ายอย่างเดียวเลยนะพอร้อยลงไปหารแบบเนี้ยจะดี มีศูนย์ศูนย์ตัดมีศูนย์มีศูนย์ตัดก็เหลือยี่สิบแปดคูณกับสี่ ก็ได้แล้ว สี่แปดสามสอง สี่สองแปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด แบบนี้ อันนี้ครูจะเรียกว่าใช้แบบอัตราส่วนของหลายจำนวนแต่เดี๋ยวจะใช้อีกรูปแบบหนึ่งอ่า แล้วแล้วข้อนี้ก็ไม่ใช่โจทย์โจทย์ยากอะไรนักหนาใช้แบบประถมก็ได้ อันนี้ทำแบบเด็กประถมนะ ครูจะแบ่งเป็น สามวรรค นี่ เราก็เขียนตามนั้นเลยนะคำว่าเครื่องดื่มเครื่องดื่มก็คือ ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นเครื่อง เครื่องดื่มทั้งหมด ก็คือ สองร้อยแปดสิบแก้ว แล้วเป็นกาแฟต่างๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเวลามันมีเปอร์เซ็นต์น่ะโดยธรรมชาติมันต้องมีคำว่าของอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ ต้องรู้เองอ่ะ ถ้ามันเป็นลักษณะของโจทย์เนี่ยมันคือ ของทั้งหมด แต่ถ้าเป็นพวกกำไรอ่ะกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อ ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อแต่ถ้าเป็นลดราคาลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาป้าย แต่ถ้ามันเป็นโจทย์ทั่วไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดซึ่งไอ้เนี่ยคือทั้งหมดเราก็คิดได้แล้วว่าเป็น กาแฟก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ทั้งหมด ตัดตัดแล้วก็ตัดนี้ตัดนี้ แล้วก็คิดมาดิหกแปด สี่สิบแปดหกสองสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เนี่ย เนี่ยวันที่สองก็ได้อย่างนี้เลย แต่เขาอยากจะรู้ไม่ใช่กาแฟถ้าไม่ใช่กาแฟก็เอาเครื่องดื่มทั้งหมดลบกับไอ้ที่เป็นกาแฟ อันนี้ถ้าครูสอนโจทย์ข้อนี้เด็กบอกครูสอนแบบนี้ ซึ่งถ้าถามใจเราครูครูว่าเราชอบแบบนี้เข้าใจง่ายดีนี่ไง ก็นี่ก็เหลือสิบอันนี้ก็เหลือเจ็ดพอลบกันก็หนึ่งร้อยสิบสองแก้ว แบบนี้ก็ได้